อ่ะลองไปดูแนวทางดรกิจ คือดีแล้วล่ะอย่ามาเกือกกลัวแบบนี้เลยเอาจริงนะผมก็ ผมคือที่ผมอยู่ฝั่งผมยืนอยู่ข้างลุงเนี่ย ผมพูดตรงๆผมมองว่าลุงไม่ได้เป็นคนร้าย ผมเชื่อยังไงลุงก็บริสุทธิ์ยังไงลุงก็รอด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีเหตุผล ไม่ใช่เพื่อมาเพื่อประโยชน์อันอื่นอันใดประโยชน์อื่นใดแม่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แนวทางอื่นมันก็มีในการทำ YouTube นะครับเราพูดเก่งขนาดเนี้ย เรากล้าพูดขนาดเนี้ย เรามีความพูดได้ขนาดเนี้ย มันมีแนวทางเยอะแยะ ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครพอใจหรอก นะครับการพูดในคลิปเนี่ยแม่งดีสุดนะครับมันเป็นการพูดที่ไม่ต้องไปเถียงกับใครเราพูดไป เดี๋ยวมีคอมเมนต์มาเราก็ตอบคอมเมนต์ไปเถียงกันในคอมเมนต์นะครับนะ ก็ ก็อันนี้พูดได้เหตุได้ผลนะไม่ไม่มีอะไรที่ไปใส่ร้ายกันนะดูด้วยนะไม่ใช่เอ๊ะมันเอากูมาใส่ร้าย อดีตมันก็คืออดีตนะครับนะแต่จะให้หวนกลับมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มันลำบากแล้วล่ะเพราะความไว้เนื้อเชื่อใจของ เอฟ ซี มันไม่เหมือนเดิมนะครับนะ แต่เดินถูกแล้วล่ะผมว่าเดินถูกแล้วล่ะ มันก็ไม่ได้เสียหายเยอะผมดูก็มีคนตามอยู่ห้าหมื่นอยู่นี่ห้าหมื่นมันไม่ใช่น้อยนะครึ่งแสนเนี่ย นะครับ แต่ แต่เราไปตามใจคนอื่น คนเราเมื่อไหร่ที่ซื้อได้ด้วยเงินเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยเมื่อไหร่ที่โดนซื้อได้ด้วยเงินเนี่ยนะครับมันจะไม่มีความหมายในความเป็นตัวของตัวเอง นะ มันไม่มีความหมาย เป็นตัวของตัวเอง ผมเข้าใจ ผมฟังเนี่ยผมไม่ใช่ผมฟังแค่นี้นะ ผมฟังคุณเนี่ยสองไลฟ์เลยไม่เคยฟังนานขนาดนี้แล้วฟังแบบต่อเนื่องเลยยาวไปเลย เนี่ยตั้งแต่บ่ายบ่ายสองอ่ะจนจะบ่ายสี่โมงอ่ะ นะครับ ผมเข้าใจเลยมันมี เอฟ ซี พวก เขาเรียกอะไรไอเห็นคอมเมนต์หนึ่งมันเขียนว่า สายสายควบคุมอ่ะ เอฟ ซี สายควบคุมอ่ะเข้าใจไหมครับ คือจะมี เอฟ ซี ประเภทแบบเอ่อ ควบคุมช่องนี้ไว้ กูเป็นกองหลัง เฮ้ยเป็นกองหลังไม่พอมันสนับสนุนเงินด้วยมันมีทั้งเงินสนับสนุนอยากได้อะไรไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมันช่วยเราหมดอ่ะ ถ้าเราเป็นคนที่เงินซื้อได้นะเราไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง นะ นะ ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ผมธนันเนี่ยเป็นคนที่เงินซื้อไม่ได้เห็นไหมผมถึงอยู่มาได้อยู่ยงคงกระพันใครก็ทำอะไรผมไม่ได้ นะครับตราบใดที่เราเป็นคนที่เงินซื้อได้ นะ อันนี้ผมพูดหมายถึงหลงไปไกลนั่นแหละนะครับ เพราะคุณพูดเองว่ามันมี เอฟ ซี คนหนึ่งที่แบบเป็นผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนทุกอย่าง อย่าไปเอาครับ เราทำ YouTube เอาเงินจาก YouTube ดีกว่า เราไปแบมือขอเงินคนอื่นเขาเนี่ย ผมบอกตรงนะแล้วมันก็มาครอบงำเรา มีหลายคนหลายช่องที่เป็นแบบนี้เยอะมาก ผมจะบอกให้ มีหลายคนหลายช่องที่เป็นแบบนี้ ผมไม่พลาดพิงช่องไหนหรอก แต่จริงๆแล้วแม่งมี เอฟ ซี แบบนี้จริง แต่ เอฟ ซี แบบนี้ไม่เคยเข้ามาหาธนัน ผมบอกเลยสองปีที่ผ่านมา เอฟ ซี แบบนี้ ไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาหาธนัน เพราะคนอย่างผมไม่ไม่เอานะครับ มันมีจริงๆเนี่ยขนาดหลงไปไกลก็ยังพูดเลย มีคนหนึ่งที่ออกไปที่เราติดตามแล้วพากันออกไปเยอะ นะ ไม่เข้าใจเขาคือเพียงแค่ว่าเขา เขามองเห็นต่างในมุมมอง หาว่าลุงเนี่ยไม่ติดคุกหรอก คือเขาก็มองอีกมุมหนึ่งของเขาอะ เอฟ ซี แบบนี้แม่งไม่เข้าใจเราจะเอาไว้ทำไม เออพยายามจะครอบงำเราเราไม่ด่าว่าเป็นจำเลยเราไม่เรียกลุงพลว่าเป็นจำเลยแม่งก็ แม่งก็ โกรธเราอย่างเงี้ยอย่างนี้เราไปแบมือขอเงินมันเราก็เป็นขอทาน นะครับนะ นะครับเอาจริงๆ เขาคงมาเดี๋ยวเขาคงมาฟังผมมาเห็นหัวข้อเรื่องอะนะครับนะ เป็นอิสระภาพดีกว่า sub ตั้งห้าหมื่น sub มันไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นหรอกผมดูแล้วคนถอนก็ถอนไม่เยอะหรอก ไปดูแนวทางดรกิจวันหนึ่งเนี่ยผมบอกเลย ผมก็จะเดินตามแนวดรกิจ ผมคิดว่าผมพูดได้ดีกว่าด้วยซ้ำผมอ่านให้ละเอียดพูดได้ดีผมนำเสนอข่าวไวกว่าด้วยเอาจริงๆ ผมรู้วิธีการหาข่าวได้โดยไวแล้วก็มานำทำคลิป แต่ตอนเนี้ยนะแต่ตอนเนี้ย ผมติดไลฟ์สด ผมติดไลฟ์สดอยู่แค่นั้นเองถ้าเมื่อไหร่ที่ผมแบบกำลังจะเปลี่ยนมุมเมื่อไหร่เนี่ย จากไลฟ์สดเป็นทำคลิปเนี่ย ผมจะฉีกออกไปเลย นะผมจะใส่สูทมีห้องสตูใส่สูทอ่านข่าวเลย นะ นะพี่สาวให้สิบบาทไปชิมก่อน <laughs> เดี๋ยวตีเลยนะนะครับนะ มันมี เอฟ ซี แบบนี้ นะครับเขาก็พูดเองครับผมฟังในไลฟ์อะนะครับนะ เอฟ ซี ที่พยายามบีบบังคับเขานะครับนะ นะบีบบังคับเขาให้เขาทำตามใจที่เขาชอบนะ ใช่ไหมหนอ ผมยังไม่เชื่อเลยสมัยก่อนเขาไม่ถึงเดี๋ยวนี้คลิปหนึ่งเขาดูคนเป็นหมื่นคนติดตามเป็นแสน เขาเพิ่งมาทำนี่เองอ่ะผมอยู่มาตั้งสองปีคนติดตามยังไม่เป็นแสนเลย <laughs> แต่ณตอนนี้เราก็อยู่แบบนี้ไป วันใดวันหนึ่งเราก็ผม เอฟ ซี จะเห็นผมค่อยๆฉีกแนวออกไปนำเสนอข่าวใหม่ๆมาเห็นป่ะผมจะเอาข่าวใหม่ๆมาคุย ไปดูเลยครับ ผมขึ้นมาคุยข่าวเฮียชูเนี่ย ไปดูคลิปดิมีคนดูหมื่นกว่าหมื่นกว่าไปดูดิคลิปคลิปเมื่อวานเนี่ยต้นๆเนี่ย ผมดูผมพูดข่าวเฮียชูกับทนายต่อเต่าเนี่ย มีมีคนดูรวมยอดวิวเป็นหมื่นเห็นไหม แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าผมเนี่ยมาถูกทาง ผมไม่คิดแบบนี้นะผมก็คิดแบบนี้นะ นะ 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 เสีย ความรู้สึกนะเวลามาเราดูให้แล้วก็ให้รู้สึกเห็นใจต้นฉบับไปดู คนต้นฉบับด้วย นะครับนะ สวัสดีพี่แมวครับพี่แมววัฒนมนสวัสดีนะครับนะ นะครับนะ แต่ไอ้เรื่องไอ้เรื่องกลับมาอะไรมาไม่ต้องไปพูดหรอกครับมันมันมา เอฟ ซี เขาไม่เอาอยู่แล้วตรงนั้นอ่ะแต่ผมอ่ะ มาคุยแล้ววิเคราะห์เรื่องเขาแล้วก็ออกลูกเห็นใจเขาหน่อยๆนะครับเพราะว่าไปเจอ เอฟ ซี แบบเนี้ย นะครับเราอย่าไปทำตามใจคนอื่นเลยเราทำตามใจใจเราเองเนี่ยธนันอยู่มาทุกวันเนี้ยไม่มีใครมาครอบงำธนันได้นะ ไม่มีใครมาครอบงำธนันได้หรอกนะครับเราเป็นตัวของตัวเองเนี่ย เราอยู่ได้นานนะครับคือไอ้เรื่องที่ผม ไอ้เรื่องที่ผมมาเป็น เอฟ ซี ลุงพลเนี่ยไอ้เรื่องที่ผมพูดอวยลุงพลเนี่ย ผมไม่ได้พูดอวยเพื่ออะไรผมก็เป็นของผมอย่างนี้มานานสวัสดีพี่แหวนครับ เอ๊ะโปรไฟล์แปลกๆไว้พี่แหวน <laughs> นะ นะ นะครับ ผมก็อยู่กับลุงพลตั้งแต่ต้น ตั้งแต่สองปีที่แล้วจนทุกวันนี้ แบบไหนคือแบบนั้นไม่เคยมีเปลี่ยนแปลง <laughs> ผมก็เป็นของผมแบบนี้นะครับนะ นะ ผมก็เป็นของผมแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผมมาพูดอยู่ข้างลุงพล ไม่ใช่เป็นการที่แบบเอ้ยมาอวยลุงเอ้ยมันต้องการผลประโยชน์ ผลประโยชน์นี้ผลประโยชน์ทุกคนมันก็ได้อยู่แล้วมันอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะครับคนไม่ได้ผลประโยชน์ก็มาหาว่าไอ้คนที่ได้ผลประโยชน์ได้ผลประโยชน์อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับนะมึงไม่เก่งอ่ะมึงพูดยังไงไม่มีคนดูวะแล้วทำไมกูพูดมีคนดูอะไรแบบเนี้ยมันมันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับนะเพราะนั้นเนี่ย ไอ้คำที่ว่าเอ้ยมานั่งมึงก็ไปอยู่ข้างมึงแหมมึงรู้นี่ เอฟ ซี ลุงเยอะมึงมาอยู่ข้างลุงมึงมาอยู่ข้างลุงพลเนี่ยมึงก็ได้นู่นได้นี่มันไม่ใช่ธนันไม่ได้รับอะไรจากใครง่ายๆนะครับนะ หนึ่งสองธนันเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจมาตั้งแต่แรกแล้ว ว่าลุงไม่ใช่คนร้ายธนันไม่ได้ไม่มีตัวตนไม่ใช่อยู่ๆแล้วโผล่ขึ้นมาธนันเนี่ย เป็น เอฟ ซี มาไปถามสุเทพ ตั้งแต่จำความคู่กับสุเทพมาเลยอะตีกันคู่มากับสุเทพเลยอะแล้วก็หายไปพักนึงจริงอย่างที่สุเทพพูดนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่มีตัวตน อยู่ในเฟซก็เขียนบทความก่อนมาเป็น YouTube อีกคือคนอย่างผมแม่งมีตัวตนและชัดเจนแล้วอยู่ข้างลุงมาตั้งแต่ยังไม่เป็น YouTube ไม่ใช่อยู่เพราะอะไรเชื่อ เชื่อมาโดยเสมอเชื่อตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ว่าลุงไม่ใช่คนร้าย ผมเชื่อมาแบบนี้ตลอดนะ เอฟ ซี นะเพราะนั้นเนี่ย มันมันจะมาว่าเราไม่ได้เอ้ยมึง เอฟ ซี ฝั่งนู้นน่ะจะมาด่าผมว่าเฮ้ยมึงก็อย่างงู้นมึงก็อย่างงี้มึงอวยอย่างงู้นมันไม่ใช่หรอก กูเชื่อแบบนี้ของกูมา เพียงแต่ว่าสมัยก่อนกูไม่มีปากมีเสียง สมัยก่อนกูพูดไม่ได้กูไม่มีช่องทางการพูดเดี๋ยวนี้กูมีช่องทางการพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่กูเชื่ออยู่ในหัวใจกูมันก็ออกมาหมด มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันต่างกัน และผมเป็นคนไม่ลวนเล อย่างคนที่ผมพูดถึงอ่ะนะครับ คุณหลงไปไกลเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยมันสั่นคลอนเอง ถ้าเขาไม่สั่นคลอนแต่แรกเนี่ยเขาเดินนิ่งๆนะโอ้โหเขา เขาจะลุ่งกว่าผมอีกผมก็อยู่แค่นี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอก